ทดสอบภาษาในเพลงนี่
เอาใหม่เอาใหม่เพลงไหมก่อนเขาว่าจะไหนก่อน
ชีวิตมันโมเมนละครเดตอนจบสิได้ happy ending คือตอนไป เสียงสูงเท่าไหร่อยู่บ่
ตอนนั้นมันมาของตอนไหม
ชีวิตมันโมเมนละครเดตอนจบสิได้ happy ending คือตอนไป
แต่เตอของเมือง
ได้บ่เอา
เตอของเมืองเอา
กูจือเนี่ยบ่ได้
ชีวิต บูไอโค
แฮกโคแตก
ชีวิตมันโมเมนละครเดตอนจบสิได้ happy
ตอนจบใส่ happy
ending คือตอนไป
อินดี้คือตอน
เอาไปหามหัวหามหัว
เออ
เออเออ
เอาหอกัน ชีวิตมันโมเมนละครเดตอนจบ happy ending คือตอนไป
เออได้อยู่ สองสาวซุปเปอร์เกิร์ล
เออก็ได้อยู่ขายนะคุณอยู่ดอกเนาะ
คุณรับอยู่ดอก
เดี๋ยวขอสิพาไป I can see you voice
โอเค
โอเค number one
คุณคือนักร้อง
เสียงเพราะ
ออกคู่เลย
เสียงเพี้ยน
ออกครูอีเด้บ่เหลือครับ แต่ว่าจะบ่เห็นคุณค่าเฮา
คุณพลาดแล้วค่ะ
คุณพลาดแล้วค่ะ
อ่ะพอแล้ววะ
อืม
แล้วเราไปเย็นนี่คาสิโนคาสิดานะ
กูลง